สวัสดีครับ ชุดหุ้มเบาะอัลติเมทนะครับ วันนี้เรามาดูงานหุ้มเบาะอันนี้ไม่ใช่งานทางร้านนะครับ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ โอเค ก็น่าจะเป็นสินค้าที่สั่งมาจากทางอินเทอร์เน็ตเนาะน่าจะเห็นได้ทั่วไป มันก็จะได้ระดับหนึ่งไม่เข้ารูปนะครับ อันนี้น่าจะมีปัญหาลูกค้า อยากจะเปลี่ยนนะครับ เป็นงานตัดให้ตรงรุ่นเลยนะครับ นี้ด้านหลังก็ไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเรา ทำแบบงานตรงรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราติดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูอีกทีนึง และสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าก็ได้ออเดอร์งานขัดและพ่นเคลือบไฟหน้าใหม่ด้วยนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีอาการมัวอยู่ ข้างนี้มีสีด้วย นี่เป็นสีนะครับ มันไม่ออก เดี๋ยว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวทางร้านทำไปพร้อมๆกับงานหุ้มเบาะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันไปเลย สำหรับชุดหุ้มเบาะลายที่ลูกค้าเลือกในการติด CRV คันนี้นะครับ ก็จะเป็นลาย Royal X นะครับ สีหนังที่เลือกจะมี2สีคือหนังสีครีมและหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับ จุดเด่นของชุดหุ้มเบาะตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีการเสริมตัวฟองน้ำนะครับ ซึ่งเป็นฟองน้ำที่มีความนิ่มนะครับสำหรับการนั่ง เป็นซองใส่ตรงกลางเนี่ยนะครับ2เซนนะครับ ตลอดแนวของที่นั่งและพนักพิง โดยที่ปีกเบาะตรงนี้จะไม่เสริมนะครับ คือจะเห็นว่าตัว เบาะเนี่ยตรงกลางมันจะยุบลงไปเยอะนะครับลูกค้าอยากจะเสริมเฉพาะแค่ตรงกลางก็จะเป็นลักษณะตรงนี้แบบนี้นะครับ ก็จะแก้เบาะจมเบาะลึกเบาะยุบได้นะครับ สำหรับใครที่มีปัญหาการนั่งนะครับ ของประมาณนี้ก็สามารถสั่งตัวชุดหุ้มเบาะรุ่น Royal X ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ชุดหุ้มเบาะแบบ Royal X นะครับ เสริมฟองน้ำตรงกลางที่นั่ง ตรงนี้ที่มีฟองน้ำแหงแหว่งไปนะครับ เรียบร้อยละ เราหุ้ม ข้างๆก็ช่างเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ งานตัดตรงรุ่นเข้ารูปสวยงามนะครับ เท้าแขนมีหุ้มให้ อันนี้ด้านหลังนะครับ มีกระเป๋าหลังให้ทั้งคู่ พับทุกอย่างได้เหมือนเดิม 100% นะครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟหน้ากัน สวยทั้งข้างในข้างนอกเลย อันนี้ก็เป็นงานไฟหน้านะครับ เรียบร้อย สวยงาม ท่านใดสนใจ งานหุ้มเบาะติดต่อได้นะครับ หรือว่าอยากจะ ขัดและพ่นเคลือบไฟหน้าเนี่ย ก็ทักกันได้นะทำทั้งคู่เลย ขอบคุณครับ